วันนี้ผมจะมาสอนใช้ตัวช่วยโยนและการตั้งค่าแบบละเอียด รับรองว่าท่านผู้ชมดูจบจะเล่นง่ายขึ้นแน่นอน
Supposed to be close to me, hopefully you understand.
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่ช่อง mark tv ครับวันนี้จะมานะครับสอนใช้ตัวช่วยโยนนะครับสำหรับเป็นปุ่มใหม่ในแพทล่าสุดนะครับ
Okay.
ก็เราจะไปสอนแบบว่าตัวช่วยโยนนะครับ ว่าวิธีใช้ของมันมันเป็นไงนะครับคนก็มันจะมีประโยชน์กับเรามากมากแค่ไหนนะครับในเวลาเล่นนะครับคนก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึงหกพัน
Okay.
sub นะครับคนก็พอดีมีเสียงรบกวนนะครับ บ้านฝนตกนะครับคนก็ขออภัยด้วยนะครับคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าแบบละเอียดนะครับ แต่เราก็อาจจะไม่สอนตั้งค่าแบบคร่าวๆนะครับ เราไม่สอนละเอียดเหมือนคลิปอื่นๆนะคน เรามาลองคลิปแบบว่าแตกต่างจากคลิปอื่นๆนะครับคน เราจะไปดูการตั้งค่ามองรอบก่อนนะครับคน ก็สำหรับการมองรอบนะครับคนก็ตั้งค่าพื้นฐานตามปกตินะครับคนก็กดเข้าไปนะครับคนการตอบสนองนะครับคนก็ปรับมองรอบประมาณเนี่ยครับคนปรับประมาณหนึ่งร้อยไปเลยนะครับคนหรือว่าเก้าสิบห้าก็ได้นะครับคนต่อไปนะครับกล้อง red dot นะครับคนก็ปรับประมาณเก้าสิบนะครับไอการตั้งค่าพวกนี้นะครับค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะ patch ใหม่หรือ patch เก่านะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับคน ก็นี่ครับ scope คูณสองนะครับคนก็ปรับประมาณแปดสิบแล้วก็ scope คูณสี่นะครับคนปรับประมาณหกสิบหกลำกล้อง sniper ปรับประมาณห้าสิบห้านะครับคนต่อไปนะครับมุมมองอิสระนะครับใครที่ไม่เล่นให้ปรับศูนย์ส่วนใครที่เล่นให้ปรับประมาณแปดสิบนะครับคนประมาณนี้ ต่อไปนะครับควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะคร่าวๆนะครับ ก็มีแค่ช่วยเล็งแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายอะไรต่างๆเปลี่ยนอาวุธด่วนอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับคน ส่วนตรงนี้นะครับคนก็จะมีปุ่มตัวช่วยโยนมาเพิ่มนะครับคนนี่เราโฟกัสมานะครับคนก็ให้เปิดไปเลยนะครับสำหรับตัวช่วยโยนนะครับคนก็พอเปิดแล้วนะครับคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีใช้สำหรับตัวช่วยโยนนะครับคนในเกมนะครับคน ก็ต่อไปนะครับ การเก็บของอัตโนมัติเหมือนเดิม แล้วก็กราฟิกนะครับ ปรับเป็นขั้นสูงก็ปรับให้แบบว่าพอดีกับตัวเองนะครับ ไม่ให้ lag เกินไปแล้วก็ไม่ให้ลื่นเกินไปก็ได้นะครับ คนเพื่อให้ภาพมันสวยนะครับ คนก็ระบบสั่นเหมือนเดิมนะครับคนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการอ่าแบบว่าสาธิตการใช้ตัวช่วยเล็งนะครับ คนก็เข้ามาในเกมนะครับ เราจะลองซื้อปืนนะครับ คนก็จะเป็นปืน เอส เค แล้วก็ปืนอะไรต่างๆ มากมายนะครับ แล้วแต่นะครับคนเราจะมาเน้นกับการใช้ตัวช่วยเล็งนะครับ เราจะไม่ได้มาสอนวางเป้านะครับคน ก็นี่ครับคนเราลองมาแบบว่าอ่าโหมด ice wall นะครับคนตกกดเข้าไปนะครับอ่าบทเรียน ice wall นะครับคนก็เราจะมาลองใช้ ice wall นะครับ เห็นไหมครับทุกคนก็แค่แบบว่าสับปืนแล้วก็เปลี่ยนเป็น ice wall นะครับ มันจะตั้ง ice wall ให้อัตโนมัตินะครับคน นี่ตอนนี้เรากดปุ่มตั้งปกติเราจะใช้ปุ่มไอวอลแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายนะครับ แต่ถ้าเราใช้ปุ่มตัวช่วยโยนนะครับคนเราก็สามารถเปลี่ยนเป็น ice wall แล้วมันจะตั้งให้อัตโนมัตินะคน ซึ่งมันจะสะดวกมากนะครับสำหรับสายไฮไลท์หรือว่าสายยิงหัวนะคน ก็แนะนำนะครับคนก็ให้เอาเป้าให้ลากเสร็จสมมติว่ายิงหัวเสร็จปุ๊บท่านคนก็สามารถตั้ง ice wall ได้นะครับ โดยป้องกันตัวเองได้แบบว่ากระชั้นชิดนะครับ คนสำหรับตัวเองเท่านั้นนะครับ ป้องกันให้เพื่อนไม่ได้นะครับคน เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บ ice wall มันจะตั้งเลยนะครับ อันนี้สำหรับตัวช่วยเลงนะครับ มีประโยชน์ประมาณนี้ครับคน ก็อยากจะไปดูแบบว่าอ่าเหมือนกับเป็นการสัตตัวช่วยเลงนะครับ ว่าวิธีการใช้แบบเวลาเจอสถานการณ์จริงในเกมจะเป็นไงนะคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับคน ก็พอดีเน็ตผม ping นะครับ ก็อาจจะเห็นเป็น เก้าเก้าเก้า บวกนะครับ คนก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ เพราะว่าเน็ตมันแค่ ping ธรรมดานะครับคน เพราะว่าเนื่องจากบ้านฝนตกอะไรด้วยนะครับคน เราพากย์เสียงตอนนี้นะครับ คนตอนที่ผมเล่นแบบว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะคน ก็เราลองเข้าไปในเกมนะคนก็นี่ครับ ผมปรับ ice wall ให้มันชัดเป็นสีขาวๆชัดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ พอผมนั่งตั้ง ice wall ปุ๊บ ผมกดเปลี่ยน ice wall ปุ๊บแล้ว ice wall ก็ตั้งทันทีอัตโนมัติ แล้วก็อาปุ่มยิงซ้ายกดอีกครั้งนึงก็จะเป็นตั้งสองครั้ง นี่เห็นไหมคน slow นะครับ เห็นไหมครับ ดูมองไม่ทันนะสิครับ ทุกคนก็อาตั้งนั่งลงแล้วปุ๊บเปลี่ยนเป็น ice wall ปุ๊บมันจะนั่นเห็นไหมครับคนมันก็จะแบบว่าตั้งให้เลยอัตโนมัตินะครับคนศัตรูอยู่หน้าปุ๊บมันตั้งได้รวดเร็วกว่าการกดอีกนะครับคนก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ตัวช่วยเล็งนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับคนซึ่งมันง่ายมากนะครับคนสำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะครับ ก็ลองไปใช้กันได้นะครับ มันมีประโยชน์นะครับสำหรับสายไฮไลท์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับสำหรับใครที่อ่าเป็นสายเดี่ยวๆลุยเดี่ยวนะครับ แนะนำครับอ่าแค่สับปืนแล้วมันจะสะดวกวางง่ายมากนะคนรับรองว่าท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใช้ปุ่มนี้แล้ว มันก็จะทำให้เราชินเองนะครับ คนตอนนี้เราอาจจะยังไม่ชินนะครับคนก็มีมานี้ครับสำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับ แล้วชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน sub นะครับคนก็มีประมาณนี้ครับคนใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรต่อนะครับ ตั้งค่าต่อนะครับ ก็ขอใต้คลิปได้นะครับ คนก็มีประมาณนี้ครับทุกคน bye bye ครับทุกคน
Yeah, look at the way that I'm moving, I cannot make no stops now. Tryna get to the top of the mountain, no, I can't get dropped now. Too many turn flake on me, gotta watch for who I trust now. All eyes on me, gotta watch for the cam, got me feeling like Pac now. Oh wow, how do you feel? I feel amazing, I feel ecstatic. I'm going in for the kill, I said, what's something, I'm making it happen. I don't need nobody in my circle, I don't need no attachment.
No, I don't need no attachments. Yeah.
Phone up mic, tell him make more things in the ball, yeah, you know what's happening. The way we've been moving, it's hard not to blow up, it's courtesy, let y'all tap in. I could go break the game with one click, send it out, then I'm pout unhappy. So sad, what I did in one year, what you did in ten years rapping. Uh, point blank, need a hollow scope, hollow tips burning red hot. Think this is gonna put you fuckers in a headlock, best not step out. I'ma take you back with the bat, that's a headshot. I ain't need fake bitches in my circle. No drama shit, we ain't dealing verbal. Me and Colin about to call in the thermal. He got the cappers that's geeking like Urkel, no, no.